สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธิรา หวัดเลี่ยน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนธนินทรวิทยา จุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูมีความเป็นผู้นำในตัวเอง เกิดจากความคิดเริ่มต้น ของหนู หนูคิดว่าการเรียนออนไลน์ หนูต้องทำได้ และทุกคนต้องทำได้ดี และเกิดเป็นแรงบันดาลใจสำหรับตัวหนู การเริ่มเข้าเรียนชั้นประถมของหนู ในช่วงวัยหนูทุกคนต้องรู้จักกันดี คือการเรียนออนไลน์ และหนูรู้จักกับคำว่าการเรียนออนไลน์มาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในยุคที่เกิดโรคระบาดไปทั่วโลก หนูเริ่มปรับตัวเอง เปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน โดยการใช้ Be Proactive ฝึกให้ตัวเองมีความรับผิดชอบ ตื่นนอนโดยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้คุณพ่อหรือคุณแม่คอยปลุก จัดเก็บที่นอน เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระคุณพ่อและคุณแม่ กินข้าวแต่งตัวอาบน้ำ เตรียมพร้อมการเรียนออนไลน์ หนูทำได้ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเรียนออนไลน์ หนูเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ การมีวินัย จัดลำดับความสำคัญ ทำในสิ่งที่สำคัญก่อน มีความตั้งใจฟังที่คุณครูเข้ามาสอนทุกครั้ง ทุกวิชา หนูคิดว่าในทุกชั่วโมงที่คุณครูเข้ามาสอน มีค่ามากสำหรับหนู ความตั้งใจ ความสามารถของหนู มันทำให้หนูทำได้จริงๆ หนูได้เกรดสี่ทุกวิชา กับความตั้งใจและการปฏิบัติตัวของหนูตลอดมา หนูมีเป้าหมายไว้กับตัวเอง ไม่ว่าวิชาไหนก็ตาม หนูจะให้ความสำคัญและสนใจเสมอ และตั้งใจมุ่งมั่นเมื่อหนูทำได้ เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวหนู ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนหนู และเพื่อนๆก็เริ่มเห็นถึงความสำเร็จของหนู เมื่อหนูได้รับเลือกให้เป็นผู้กล่าวพิธีเปิดงานการสัมมนาออนไลน์ และได้รับเลือกให้กล่าวในพิธีวันแม่แห่งชาติ หนูก็ตั้งใจและทำให้เพื่อนๆเห็นว่า การที่เราจะได้เป็นผู้นำเป็นตัวแทน นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด และกิจกรรมต่างๆในการเรียนออนไลน์ที่ต้องเป็นการปฏิบัติ หนูก็สามารถทำให้เพื่อนๆเห็นว่าหนูทำได้ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ค่ะ การเข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา ทำให้หนูรู้ว่าเพื่อนยังต้องการให้ช่วยเหลือ หรือแนะนำเรื่องไหน และเพื่อนมีความสามารถในด้านใด เราต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคิดแบบชนะและเก่งไปด้วยกันค่ะ การปรับตัวและเปลี่ยนแปลงในยุคของหนู ในภาวะที่เกิดโรคระบาด หนูเคยคิดว่ายาก แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด การใช้ทักษะความเป็นผู้นำของหนู สามารถทำให้เพื่อนที่ไม่กล้าแสดงออก ทำให้เพื่อนที่ไม่เคยคิดว่าเราจะเก่งได้ในเรื่องนั้น กลับได้แสดงความเก่งนั้นออกมาได้ ร่วมกันผนึกกำลังประสานความคิด แสดงความคิดเห็นและโชว์ความสามารถของแต่ละคนออกมา ในที่สุดเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวหนู ทุกคนก็ทำได้ค่ะ และหลังจากนี้ หนูและเพื่อนๆ ก็ต้องหมั่นคอยฝึกฝน ความคิด ความรู้ ความสามารถ ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ในระดับชั้นต่อๆไป ขอบคุณค่ะ